สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับกรรมการปรีชาสาวิกันนะครับให้คะแนน3นครต่อบัวมาศ คู่นี้สดเจอเก๋านะครับ ดินดำนี่เขาบอกว่าสดเหลือเกินนะครับ เพชรนครก็ประเภทจังหวะฝีมือหลากหลายเก๋าเกม เบียดเข้าไปรูปร่างดูจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับ ขวากับขวาแล้วครับมวยคู่นี้ ดินดำนั้นต้องใช้ความสดนะครับบดเข้าไปเรื่อย เพชรนครมีขยับหลอกนะครับ กระดูกมวยการผ่านมวยก็บอกว่าเหนือกว่า ก็อยู่ที่การยืนระยะนะครับโดนต่อโดน อย่ายุบอย่าย่นเท่านั้นแหละครับ เบียดเข้าไปโอ้มีหมัดขวายาวๆนี่ทิ่มคูเอาไว้ด้วยนะครับ เพชรนครดินดำไม่มีตกใจนะครับรุ่นน้องก็จริงค่อยๆขยับเข้าไปโดนแข้งขวา โอ้โหเจาะยางเจ็บๆเหมือนกันแล้วครับ ชิงกันออกตั้งแต่ยกแรกแบบนี้เลยนะครับไม่มีใครยอมใครครับ หรือว่ามวยสดอย่างดินดำกับเก๋าเกมเพชรนครโอ้โหมวยขวาแต่ตีนซ้ายหน้านั้นก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันออกได้หนักแรงใช้ได้ครับ ลูกถีบสกัดเอาไว้ เอาชกกันแบบนี้นี่น่าจะได้เห็นอะไรดีๆแน่นะครับ พอเริ่มออกอาวุธกันตั้งแต่ยกแรก ค่อยๆขยับเข้าหาเพชรนครไม่มีตกใจมียื่นเข้าไปนี่วัดระยะไว้หรือเปล่านะครับซ้าย โอ้ขวายาวๆหรือว่ารุ่นน้องก็จริงนะครับแต่จะมั่นอกมั่นใจในสภาพร่างกายนะครับ ขยับเข้าหาดินดำ ดูการจัดมวยของเพชรนครนี่ถือว่าเก๋าใช้ได้นะครับไม่ธรรมดาเลย กรรมการแบบว่าอย่าเต้นกันเยอะนะครับต้องออกอาวุธกันบ้างในช่วงปลายยก ขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับโดนแข้งขวาไปก่อนหัวบวกด้วยหมัดขวานี่โต้คืนเลยครับดินดำเอาขยับเข้าไปขายยุบขายย่นนิดเดียวเนี่ยถึงแพ้แล้วครับมวยคู่นี้พอดูแล้วลีลาการชกนี่ขายกันมากครับ ประเภทเตะขวาต่อยขวาด้วยกัน แต่เป็นทางดินดำที่เดินเปิดเกมเพชรนครมวยขวาก็จริงแต่มีซ้ายหน้าก็ เริ่มจะทำงานนะครับตวัดเข้าไปโอ้โหพอช้านิดเดียวนี่โดนขวายาวๆเลยครับ เบียดกันไปแลกกันไปเกี่ยวคนละทีแล้วครับ ยังคู่ขี้สูสีนะครับคู่นี้ พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่2ครับ
เตะไปก่อนครับ เดินขยับเข้าไปครับดินดำ เจอซ้ายครับเตะพับในขยับยังออกไม่ได้ก็ไม่ออกครับไม่ชัวร์เอาขวาเตะเจาะไปครับดินดำ อีกคนนึงต่อยขวาครับอีกคนพยายามถีบเอาไว้ครับ ออกมาพร้อมๆกันเดินเข้าไปครับเจอแข้งซ้ายเล็งแล้วครับศอกครับศอกพยายามปักไปเลยครับเอาคืนแล้วครับเพชรนครครับ โดนตัดล่าง เสียหลักนิดหน่อยครับ
ในช่วงพักยกนี้เพชรนครมียาฉีดไม้แรกมาแล้วนะครับ 30,000 บาทนะครับ ดูว่าวันนี้จะพิชิตเงินรางวัลอัดฉีดได้หรือเปล่าเริ่มจะขยับเข้าหาเหมือนกันรุ่นพี่นะครับขยับเข้าไปสายยาวๆนะครับตีนหน้า เริ่มจะทำงานได้ดี ดินดำนี่มีหมัดหน้าคอยแหย่ไว้แข้งขวายาวๆโอ้โห เรียกว่าออกแม่นออกแรงเหมือนกันแล้วครับ
ขยับเข้าหาครับดินดำครับแข้งขวา แข้งซ้ายครับเจอหมัดขวาโต้คืนมาครับแม่โดนแล้วพยักหน้าใส่ครับบอกมาเลยครับ มาเลยครับ ซ้ายหน้าก็พยายามทำงานตลอดนะครับเพชรนครครับดินดำขยับเข้าหาแข้งขวาเตะจ่อไปครับ เจอแข้งขวาของเพชรนครโต้คืนมา
ดินดำนี่มีเจาะยางนะครับอย่าออกอาการให้เห็นนะครับเพชรนคร เริ่มทำท่าจะสะดุ้งเหมือนกันขยับเข้าไปดินดำรูปร่างได้เปรียบด้วยสดกว่าขวายาวๆเพชรนครพยายามจะออกแข้งซ้ายนะครับสกัดดูว่าดินดำนี่เริ่มจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้เพชรนครนี่หมัดหน้านี่เรียกว่าคอยวัดระยะไว้ตลอดนะครับโอ้โห โดนขวาลำตัวเนื้อเนื้อเน้นๆเอาเริ่มจะสะดุ้งเริ่มจะออกอาการให้เห็นหรือเปล่านะครับโอ้ยมาอีกแล้วครับ
ก็ยืนเป็นซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับเพชรนครครับ เดี๋ยวยืนเป็นกาดซ้ายเดี๋ยวสลับเป็นกาดขวาครับ ลูกนี้หลุดไปครับดินดำเดินเข้ามา แข้งขวาครับโอ้มาเตะไปก็เข้าไปเจอศอกของเพชรนครครับ
มีหมัดนี่คอยบวกเหมือนกันเอาแล้วครับอะไรที่ว่าแน่ๆนี่ดูนะครับต้องถอยไปเหมือนกันแล้วครับดินดำออกแข้งขวาสวยๆเพชรนครนี่มาเป็นชุดนะครับทั้งหมัดทั้งศอกเริ่มจะเดินเริ่มจะขยับแล้วก็มียาฉีดมาด้วย 30,000 บาท
30,000 บาทครับเข้าไปเจอแข้งครับขยับเขาจะไปต่อยเขาอะครับ เจอแข้งของดินดำชิงออกไว้ก่อนครับแข้งขวาครับเพชรนคร
อยู่ที่การยืนระยะนะครับเพชรนครนี่ถ้ายืนระยะดีๆนี่ได้ลุ้นครับ3นะครับยาฉีดนี่ขยับขึ้นเป็น 100,000 บาทแล้วนะครับให้กับเพชรนครในช่วงปลายยกที่2นั้นโอ้โหมีออกหมัดได้สวยๆนะครับดูว่าดินดำนี่ถึงกับผงะต้องถอยร่นไปเหมือนกันครับ นี่แหละครับประมาทไม่ได้นะครับออกแข้งเข้าไปนี่โดนบวกตลอดเหมือนกันครับ
แข้งซ้ายครับพยายามดีดไปก่อนเลยครับ เพชรนคร แข้งซ้ายดีดเสือพยัคฆ์ ดินดำครับเดินเข้าหาครับ เตะมาแล้วนี่ครับพอเขาขยับเข้ามาจะเอาคืนก็ถีบเอาตัวรอดออกมาได้ครับ ดินดำ แข้งขวาเพชรนคร
ค่อยๆครับยับเข้าไป โดนหมัดเข้าไปในช่วงปลายยก2นั้นทำให้เดินช้าไปเหมือนกันแล้วครับดินดำแต่ยังคงเดินตลอด ดูว่าเพชรนครยาฉีด 100,000 บาทนะครับ เก๋าเกมเลยครับมีแข้งมีหมัดมีศอกนี่คอยสกัดเอาไว้ตลอดเบียดเข้าไปโอ้โหแต่ว่าโต้คืนแต่ละเม็ดนี่ถึงกับกระเด็นไปเหมือนกันแล้วครับดินดำวงในเริ่มจะเบียดจะปล้ำแต่ว่ายังตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีครับ
เดินเข้าหาครับแข้งขวาครับดินดำ เพชรนครโยกแล้วเตะซ้ายคืน ขวาเตะเจาะไปครับดินดำเพชรนครเตะขวาคืนเหมือนกันครับ
เอาละครับเริ่มจะขยับเข้าหาเบียดเข้าไปขยับเข้าไป โอ้โหสายสวยแล้วสวยนะครับนี่นะครับโต้คืนเหมือนกันพยายามจะเบียดจะปล้ำใน ออกยาวๆไปก่อนแล้วครับ
แข้งซ้ายครับน่ะขยับเข้ามาชิงเตะเลยครับซ้ายดีดเข้าไปของดินดำครับ
โอ้
แข้งขวาแต่ว่าเนี่ยเพชรนครพยายามมีหมัดครับ
ดูครับแม่สับเข้าไปครับชุดนี้ดินดำแทง จังหวะนี้ยังไงครับเพชรนครแม่พยายามจะตั้งกำแพงคาไว้ครับแต่ว่ารุ่นน้องดินดำนี่แข็งแกร่งครับออกเร็วออกไม่หยุดครับบังลี
เรียกว่าจังหวะขวางได้นี่โอ้โหแทงเจ็บเหลือเกินนะครับดินดำเอาเริ่มจะเบียดจะชนนะครับ เดินติดๆก็ยังประมาทไม่ได้นะครับหมัดศอกนะยังมาเป็นระยะเหมือนกันเพชรนครแล้วก็ยาฉีดนี่ 100,000 บาทเลยนะครับ
เดี๋ยวดูได้ไม่ได้มีลุ้นแล้วครับต่อโบมาเองก็ทำมวยสากลอยู่แล้วด้วยครับเทรนเนอร์ก็มีเทรนเนอร์มวยหมัดอย่างเด่นชูวัฒนาก็เป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ค่ายเพราะฉะนั้นก็พอได้ลุ้นแหละแต่ว่าเรายังไม่เห็นเพชรนครต่อยหมัดครับ จะมาไหมเอามาหน่อย
นี่
ในช่วงปลายยกที่2นั้นต่อยหมัดได้ลุ้นเลยนะ มาดูว่าตอนนี้ต้องขยันออกหมัดให้มากกว่านี้นะครับไปยืนคุยนี่แลกแข้งนี่จะเหนื่อยนะครับเพราะว่ารูปร่างแล้วก็สภาพร่างกายก็ดูว่าจะเป็นรองด้วย
ที่ปล่อยลดมือปล่อยการนี่ไม่รู้ว่ามั่นใจหรือว่าแขนยกไม่ไหวบ้างเลยว่าเอาเวลายังมีอีก2ยกครับหมดยกที่3พัก
ไล่สาวหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับ 500,000 บาท
500,000
ดูว่าดินดำนี่เวลาโดนก็ทำท่าไม่ดีเหมือนกันเอาขยับเข้าไป
500,000 500,000
ไม่ต้องอะไรแล้วนะครับต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วครับ
ครึ่งล้านไปคุณเอก คุณเอกบอกส่งเลขบัญชีให้นักมวยแล้วครับขอแบ่งด้วย
โอนไวเลยครับ
เอา
กัดฟันเดินเข้าหาครับกอดกลอดเลยครับเจอหมัดมาซะเองครับ
โอ้ยน้ำกระจายเอา
เอาแล้วครับจะพลิกเกมนี่ดูแล้วอาวุธมวยของเพชรนครนี่ก็น่าจะมีหมัดแล้วครับที่จะพลิกเกมได้ต้องเดินสาวหมัดฟันศอกเข้าไป 500,000 บาทนะครับแต่พอโดนบวกหมัดมั่งนี่โอ้โหกลับมาถอยชกในเกมตั้งรับอีกแล้วนะครับ
ชิงเดินก่อนเลยครับดินดำครับ ขยับเข้าไปครับ แข้งขวาเตะมาก่อนครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้เตะขวาคืนต่อยขวาต่อยขวาต่อยเข้าไปเอาโดนนะครับแล้วก็ขวางหน้าไว้ครับ
โอ้โหจะไล่ต่อยเขาแล้วครับโดนเข้าไปแต่ละหมัดนะครับเกี่ยวได้นี่ยิงแม่นด้วยนะครับหมัดขวาทิ่มตรงๆของดินดำดู
โอ้เลือดทะลักแล้ว นี่
เพราะว่าโดนไปเต็มๆสองหมัดเต็มๆเลยนะครับเริ่มขยับโอ้ยถอยร่นเลยครับตอนนี้
อ่ะลุยต่อครับดินดำ ไม่สนแล้วครับสถานการณ์เป็นไงไม่รู้ครับลุยเข้าไปออกอาวุธ โยกโยกมาทางด้านของเพชรนครพยายามจะมีหมัดทิ่มสวนมากครับแต่ว่ายังไม่แม่นมังลีแล้วก็ไม่ได้เดินต่อยด้วยครับถอยต่อยทำให้น้ำหนักแล้วก็การได้ลุ้นเนี่ยโอกาสมันน้อยแหละครับ
ดูว่าหมดยกนี้นี่ยอดอาชีพจะเพิ่มหรือเปล่านะครับโอ้โห 500,000 บาทเป็นผมนี่ไล่ต่อยตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะ
หรือว่าไม่อยากได้ยังไงกัน มันน้อยไปหรือยังไงเอา ยังไงเพชรนคร500,000ไอ้น้องเอาซะหน่อยเอา หรือว่าผ่อนเกมชาร์จพลังบังลีโอ้โห
ดูว่าอาวุธก็แรงนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายนะดูเป็นรองนะครับโดนต่อโดน เริ่มจะฮึดอีกแล้วนะครับในช่วงปลายยกเอาเดินขยับเข้าไปเวลาออกอาวุธนี่แฟนมวยนี่รอเชียร์เลยนะครับแต่ว่า ไปชกในเกมตั้งรับเยอะไปหน่อยครับ
เอาไม่เอาเลยครับยาฉีดโอ้โหเยอะเหลือเกินครับ
500,000น่ะอุ้ย
เตะขวาจ่อไปครับดินดำ
เชื่อว่านักมวยหลายคนเห็นเพชรนครชกกับอาชีพ 500,000เนอะอยากจะขึ้นไปชกแทนแหละบางลี
เจอแข้งขวาครับ เอาแข้งขวาของดินดำครับ
เนาะ แต่ดูครับอาจจะเป็นกลลวงอาจจะเป็นแผนเขานี่ไงมาแล้วมาซ้าย
ไม่เปิด พยายามเดินเข้าหาไม่เปิดโอกาสเหมือนกันนะครับดินดำครับ
ด้วยเกมของดินดำที่กดดันครับเดินเบียดเข้าไปต่อเนื่องครับ อาจจะทำให้เพชรนครครับเดินต่อยอย่างที่ต้องการไม่ได้หรือเปล่าบางลี
ดูว่าเรี่ยวแรงจะน้อยด้วยนะครับพอโดนเข้าไปหนักๆนี่ต้องถอยร่นพยายามจะฮึดเหมือนกันหมัดนี่ต่อยน่ากลัวนะครับแต่ว่าไม่เร่งออกให้ต่อเนื่องครับ
ต่อยไม่ต่อเนื่อง ไม่เอาเป็นชุดอ่ะ หมดยกที่4ครับยังเหลืออีก3นาทีให้มาลุ้นกันครับพักก่อน
เตะซ้ายเอาแล้วครับซ้ายนี่อาวุธเนี่ยแรงทุกลูกเลยนะครับอยู่ที่การยืนระยะสภาพร่างกายเท่านั้นโอ้โหดูว่าดินดำเองก็ค่อยๆขยับเข้าไปนะครับแล้วก็มีแข้งขวาเนื้อเน้นๆ
อยู่ที่เพชรนครแล้วล่ะครับแหมถ้าถอยก็ไม่ใช่การดีแล้วครับเพราะชั่วโมงนี้ต้องเดินแล้วต่อยหมัดแล้วครับ
เขามั่นใจอะไรครับ เขามั่นใจอะไรครับบังลี ดูครับ นี่ครับ โอ้โห
นี่แหละครับแข้งนี้ออกแม่นนะครับออกหนักด้วยแต่ว่ามาชกในเกมตั้งรับถอยเกิน ดินดำเองก็ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนะครับไม่รีบไม่ร้อนเหมือนกันก็ค่อยขยับเข้าไปแล้วก็มีแข้งขวาสาดยาวๆเข้าไปโอ้โห เอาละครับ
<laughs> เอาบ้าจี้ตามเซียนมวยด้วยดิ
โอ้โห
คือบรรยากาศที่เวทีราชดำเนินตอนนี้เซียนมวยเนี่ยประชดเพชรนคร สั่งให้เดินอาชีพครึ่งล้านก็ไม่ยอมเดินจนเพชรนครเตะขวาได้เซียนมวยบอกว่าไม่ต้องเดินแล้วครับพอแล้วประชดครับเดี๋ยวถ้ากรรมการหลงที่ฮาเติม
ดูลีลานะครับดูลีลาเพชรนคร
เดี๋ยวกรรมการหลงด้วยที่ฮาเติมบอกเลย โอ้โห
แฟนมวยบอกว่าพอแล้วเพชรนครนี่โบกไม้โบกมือกับแฟนมวยเลยนะครับ
คือแฟนมวยเนี่ยประชดครับ แต่ว่าเพชรนครนี่แกรู้อะไรหรือเปล่าบางทีดูดิเขามั่นใจเอา
นี่ ดูลีลาโอ้โห
ครึ่งล้านไปของกู
ค่อยๆค่อยๆโยกเลยนะครับดูนะครับนี่
<laughs> โอ้โห
ออกเหนือชั้นเลยครับ
ว่าสั่งให้เดินครับอาชีพครึ่งล้านแกไม่เอาครับ
ดูนะครับ
เนี่ยครับโอ้โห เอา
โอ้โห
นี่ครับ มีเชิงมีเหลี่ยมครับเดี๋ยวดู กรรมการหลงมาที่พังนะบอกให้เวทีพังแล้วบางที
เอาละครับ
<laughs>
ดูนะครับ แน่ดูลีลาดูลีลานะครับ
เอาเด้ ไม่มีอะไรก็ทำให้มันได้ครับศึกเพชรยินดีโอ้สุดยอดจริงๆนี่
โอ้โหเซียนมวยนี่
<laughs> ปรบมือ
ปรบมือชอบใจนะครับ
ประชดบางทีก็พูด
นอกจากประชดแล้วนี่ไม่รู้ว่าลงไปนี่จะ
<laughs> นั่นแน
มี ทิปพิ่เศษหรือเปล่า
โอ้โห เอา <laughs> ไม่อยากจะนึกเลยถ้าน้ำเงินชนะบางที <laughs>
ดูลีลานะครับเนี่ย โยกด้วยครับโยกด้วย เดี๋ยวดูตอนครบ5ยกนะครับว่าจะออกลีลาขนาดไหนนะครับ ดูนะครับดูนะครับนี่ดูจังหวะลีลาการโยกโอ้โหทั้งทรงตั๊กแตนก็มาครับ
ดูครับว่า ไม่รู้ว่าแกซ้อมมวยที่ประเทศไหนครับ มายก4ยก5แกมั่นใจเฉยเลย อ้าว
เอาละครับแล้วก็ <laughs> ดูนะครับออกซ้ายสวยๆเหมือนกันนะครับ
ทำเป็นเล่นไปเถอะ ไม่บรรยากาศมันพาไปได้นะบางทีอยู่เวทีตอนนี้เนี่ย
นี่
เอาละครับเอาละครับปวดหัวบางทีเชิญบางทีปวดหัวไปคนเดียวสะใจอีกเอา
โอ้โห
ไอ้แดงบอกอะไรวะเนี่ยตกลงมึงชนะกูใช่ไหม
เอาละครับเดี๋ยวก็ดูกันนะครับเดี๋ยวดูกัน
เอา จะได้จริงละมีฮาบอกเลย
กรรมการผู้ว่าบนเวทีนะครับปีชาสาวิกันนะครับ เดินรวบรวมใบคะแนนจากกรรมการทั้ง3ท่านนะครับแล้วก็หันมาชูมือให้ ดินดำโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกขาดลอย โอ้โหดู